โอ้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่ง มาดูสวนยางครับโอ้บงหนทางเลยพี่น้อง กิ่งยางหักหมดเลย ผลงานของลมเมื่อคืนนี่นะครับเนาะโอ้จังหวัดบึงกาฬนี่หนักครับ โอ้อันนั้นก็ล้มไปหนึ่งต้น แถวนี้ล้มไหมเนี่ยโอ้ย ดีครับแถวนี้ยังไม่ ล้มเยอะ อยู่ในเมืองบึงกาฬเนาะครับเนาะ โอ้หลังคาหลังอันนี้ ลมแห้งพี่น้องเอ้ย ในตัวเมืองบึงกาฬ หลังคาสะพานลอย ข้ามไปบขสนะครับ ออกเป็นแผงเลยโอ้ลม แถวบ้าน แสนสุขนี่ ต้นไม้ล่มระเนระนาดพี่น้องต้นไม้ใหญ่ต้นลำดอกลำไย ปลูกไว้อยู่ไว้กินโอ้ โอ้กิ่งยางหัก อันนี้มาดูสวนครับสวน กิ่งยางหักแล้วครับนี่กิ่งใหญ่ๆเลย โอ้แหงยานมันขัดคืออยู่บึงกาฬนี่ ย่านหลายอยู่ครับนี่ โอ้อันนั้นต้นบางใหญ่เลยพุ่น สวนนั้นน่ะ อันนี้ หักครึ่งเลย ไปดูแท่งน้ำเราดีกว่าไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง โอ้ เดี๋ยวเนาะภัยธรรมชาติเพิ่นว่า บ่มีผู้ใดสิต่อต้านได้ครับภัยธรรมของธรรมชาติ เกิดความสูญเสียมาเกิดความเสียหายมาเฮาก็ ซอยกันแก้ไขเอาละครับยังไง บ่มีผู้ใดอยากให้เป็นได้บ่อยากให้มีเด้อลมนี่ครับตกมาก็อยากให้ฝนตกแบบ มีแต่ฝนกับลมพรนี่โอ้ฝน ต้นยางเรากิ่งยางเราก็หักเหมือนกัน แต่ว่าโอ้ย โอ้ ดีนะไม่ หาครับเบิ่งบ้านนี่มันเป็นจังได แท่งประปาเออแท่งบาดาลเรา ยังอยู่เหมือนเดิมครับ โอ้งานี่หัก กิ่งยางหักเลยครับ อ่ะ คือสิซุ่มเย็นเป็นลายมือเติบอยู่ดอกครับบาดนี้ แต่ว่ากิ่งยางพูดนะกิ่งใหญ่เลยหักลงมาแล้วครับ อยู่ข้างบนก็มี ดีครับบ่ได้เสียหายหลายครับ เดี๋ยวไปเลาะดูก่อน โอเคไม่เป็นไร ไม่หัก ต้นเดียวนั่นแหละครับ โอ้ย เบิ่งซาลมอยู่บึงกาฬเมื่อคืนนี่เนาะ ถึงลมถึงลมมาแล้วลมหมุนพร้อมเด้ครับนึกว่าโอ้ขันอยู่บ้านแล้ว สวนยางหักคักๆเด้อว่าซั่นนี่ ยังดีครับไม่หักไม่หักโอเค เบิ่งน้ำ น้ำบาดาลของเรา โอ้ใสแจ๋วนะครับนี่ ก็ให้ต่อมาไว้เถียงนานะครับเนาะ ไว้ใส่ไว้สอย เพื่อๆก็อาบพร้อมหมดแล้วครับ น้ำใสมาก โอเคครับปลอดภัยบ่มีอัน เสียหาย ไม่มีเสียหาย มีต้นเดียวนี่แหละครับต้นเดียว กิ่งมันหักลงมา สามกิ่ง อู้ใบยางหลายเด้อครับ เพิ่นว่าคันใส่ปุ๋ยยูเรียมันใบยางหลายใบมันหลายว่าซั่นเลย อันนี้บ่ได้ใส่เลยเด้อครับบ่ได้ใส่มาสองปีสามปีละ ใส่แต่ปุ๋ย บางเทื่อกับปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยนี่แหละครับแต่ว่าก็หลายคือเก่าโอ้ยานถ้าลมมาก็เบิ่งแหน่พี่น้อง เฮ็ดโค้งงงอยู่ พุ่นน่ะ โกงคงโหน่งเลยบดโอ้ย เตรียมท่าแล้วเด้นี่เนาะ จำเป็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไทยของธรรมชาติ เฮาห้ามบ่ได้เด้แต่งเอาบ่ได้ แถวนี้แหล้วมันโกงหลายพุ่นโกงลงมาใส่กัน ยุงก็เยอะบาดนี่ โอ้เผื่อลมแห้งเติบเมื่อคืนนี่ ไปพัดแต่ข้างบนบ่ลงข้างล่าง